สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ข้าวผมที่มันแดงๆ อะ มันฟื้นแล้วครับบาดนี้ เนี่ย หญ้ามีก็บ่หลาย ข้าวที่มันแดงๆ ที่มันสิบ่รอดน่ะ ฟื้นแล้วครับ อะมิโนอัญจันทร์ฝาเขียว ฉีดสองเทื่อครับ ฉีดสองเทื่อ ที่เหลืองที่บ่มีอนาคตเลยนะ ไฮ่นี่ เดี๋ยวต่อเทปไปเบิ่งไฮ่ต่อไปแล้วครับ ไฮ่นี่ก็ฟื้นแล้วครับ จากที่มันแดง ก็เหลืออยู่บ่หลาย ถือว่าจากแดงจากเหลืองมาก็เขียวขึ้นแล้ว เนี่ย ใช้เวลาอยู่ 14 มื้อครับ นี่ ใช้เวลาอยู่ 14 มื้อ อันนี้ก็จะฉีดเพิ่มอีกครับ อะมิโนอัญจันทร์ฝาเขียวครับ แต่ว่าตัวที่ป่วยแฮงก็คือไฮ่นี่ มันก็ฟื้นแล้วครับ มันก็ฟื้นแล้ว ปุ๋ยเม็ดก็ต้อง 3 ใน 4 แล้วครับ ปุ๋ยทางดินก็ 3 ปุ๋ยทางใบก็ 1 นี่แหละครับ อะมิโนอัญจันทร์ฝาเขียว ขอบคุณทุกท่านครับ